ขณะนี้คุณกำลังรับฟังรายการ ท่องโลกไบเบิล ทางช่อง BibleStep เดินทางไปสู่เรื่องราวที่สนุกและน่าค้นหาในโลกพระคัมภีร์ไบเบิลไปด้วยกัน
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งในท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep นะครับ ฟังกันเพลินๆ สบายๆ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรายังอยู่กันที่เรื่องราวในปฐมกาลบทที่ 47
ใช่ค่ะ คราวที่แล้วเราคุยกันไปถึงตอนที่ครอบครัวยาโคบเข้ามาอยู่อียิปต์แล้วที่แผ่นดินโกเชน
ครับ ได้ที่ดินดีเลยฟาโรห์เมตตามากผ่านทางโยเซฟ
ใช่ค่ะ ดูเหมือนทุกอย่างจะดี ครอบครัวโยเซฟปลอดภัย มีกินมีใช้
แต่ข้างนอกนี่สิครับปัญหาใหญ่เลย
วิกฤตการณ์อาหารใช่ไหมคะ
ครับผม กันดารอาหารรุนแรงมาก ไม่ใช่แค่ที่คานาอันแล้ว แต่อียิปต์เองก็หนักเลย
ค่ะ คนทั่วไปนี่ลำบากกันทั่วหน้าเลย
แล้วโยเซฟล่ะครับ ในฐานะที่ดูแลคลังหลวงอยู่ ตอนนั้นเสบียงน่าจะเยอะมาก
แน่นอนค่ะ โยเซฟเตรียมการไว้แล้วตามที่พระเจ้าทรงนำ
ครับ
ช่วงแรกๆ ผู้คนก็เอาเงินมาซื้ออาหารจากโยเซฟนี่แหละค่ะ
ซื้อกันจนเงินหมดเลย
ใช่ค่ะ พระคัมภีร์บอกว่าเงินหมดเกลี้ยงเลย ทั้งจากคนอียิปต์เอง แล้วก็คนที่มาจากคานาอันด้วย
โห
โยเซฟก็รวบรวมเงินทั้งหมดเข้าท้องพระคลังไปเป็นของฟาโรห์หลังจากเงินทองหมดเกลี้ยงเลย คนอียิปต์คนคานาอันก็มาหาโยเซฟ
ไปร้องทุกข์
ค่ะไปร้องบอกว่าท่านเจ้าค่ะเงินพวกเราหมดแล้วนะ ท่านจะให้เราอดตายต่อหน้าท่านเหรอขออาหารให้เราเถอะอะไรทำนองนี้ค่ะ
ครับ แล้วโยเซฟว่าไงครับ
โยเซฟก็เสนอทางออกค่ะ บอกว่าถ้าเงินหมดแล้วไม่เป็นไร ก็เอาฝูงสัตว์ของพวกท่านมาแลกสิ
อ๋อ เหมือนระบบแลกเปลี่ยนเลยสินะครับ พอเงินหมดก็เอาอย่างอื่นมาแลกแทน
ใช่ค่ะ ก็เริ่มจากเอาพวกปศุสัตว์ทั้งม้า ลา วัว แกะ แพะอะไรที่มี ก็เอามาแลกอาหาร
เอามาหมดเลยเหรอครับ
ก็คงจะตามกำลังที่มีนะคะ ปีนั้นผู้คนก็เลยรอดมาได้ด้วยการเอาสัตว์มาแลกอาหารนี่แหละค่ะ
รอดไปได้1 ปี แต่
แต่พอปีถัดไปปัญหาก็กลับมาอีกค่ะ
คราวนี้จะเอาอะไรมาแลกอีกล่ะครับเนี่ย เงินก็ไม่มีแล้ว สัตว์ก็น่าจะหมดแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ของแลกหมดแล้วจริงๆ
ลองนึกภาพตามนะครับ คือทั้งแผ่นดินเลยนะ อียิปต์คานาอัน เจอภัยแล้งแบบหนักมากจริงๆ
อือหือ
คนไม่มีอะไรจะกินแล้ว เงินก็หมดพวกสัตว์เลี้ยงก็เอาไปแลกอาหารจนไม่มีเหลือ
ทีนี้มันก็เหลือสิ่งสุดท้ายที่พวกเขามี
คือที่ดินกับตัวเองเหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คือที่ดินกับตัวของพวกเขาเอง ชาวอียิปต์นี่คือมาถึงจุดที่แบบต้องยอมแล้วจริงๆ
โอ้
เขาก็มาอ้อนวอนโยเซฟอีกบอกประมาณว่าพวกเราไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆ นอกจากตัวกับที่ดิน ขอท่านซื้อพวกเรากับที่ดินไปเลยให้เป็นทาสของฟาโรห์
ยอมเป็นทาสเลย
ค่ะ ขอแค่มีอาหารกินไม่ต้องอดตาย แล้วก็ที่ดินจะได้ไม่ร้างไป
โอ้ สถานการณ์มันบีบคั้นขนาดนั้นเลยจริง ๆ นะครับ ฟังเราก็รู้สึก หดหู่เหมือนกันนะ
ค่ะ มันเป็นเรื่องความเป็นความตายแล้วจริง ๆ โยเซฟก็เลยดำเนินการตามนั้น
ก็คือซื้อที่ดินทั้งหมด
ใช่ค่ะ ซื้อที่ดินทั้งหมดในอียิปต์ให้ฟาโรห์เลย ยกเว้นไว้อย่างเดียวคือที่ดินของพวกปุโรหิต ที่ว่าได้รับการยกเว้น
อ๋อครับ อันนั้นก็เป็นการยืนยันสถานะพิเศษของเขาในสังคมอียิปต์ คือไม่ต้องขายที่ดิน แล้วก็ยังได้ส่วนแบ่งอาหารจากฟาโรห์อยู่ตลอด
อืแสดงว่ามีอภิสิทธิ์พอสมควรเลย
ครับ แล้วประชาชนทั่วไปล่ะครับ พอขายที่ดินขายตัวเองแล้ว สถานะเปลี่ยนไปเลยสิ
ก็กลายเป็นเหมือนผู้เช่าที่ดินของฟาโรห์ไปโดยปริยายค่ะ แล้วก็มีการยกย้ายผู้คนไปอยู่ตามเมืองต่างๆด้วย
กลายเป็นว่าฟาโรห์เป็นเจ้าของที่ดินแทบทั้งประเทศเลยสิครับทีนี้
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วระบบหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อครับ พอทุกคนเป็นเหมือน ลูกจ้างหรือผู้เช่าของฟาโรห์แล้ว
โยเซฟก็วางระบบเศรษฐกิจขึ้นมาใหม่เลยค่ะ คือแจกเมล็ดพันธุ์ให้ประชาชนเอาไปเพาะปลูก
ครับ
พอถึงเวลาเก็บเกี่ยว ก็ให้นำผลผลิตที่ได้มาแบ่งให้ฟาโรห์1ส่วนใน 5 ส่วน
1 ใน 5 ก็คือ 20%สินะครับ
ใช่ค่ะ 20%ถวายฟาโรห์ไป
อีก 4 ส่วนที่เหลือก็เป็นของตัวเอง
ค่ะ เก็บไว้เป็นอาหารสำหรับครอบครัว หรือเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์สำหรับฤดูต่อไป
ฟังดูคล้ายๆ ระบบภาษีเลยนะครับเนี่ย 20%
ก็ทำนองนั้นค่ะ
ถ้าเทียบกับสมัยนี้ 20%ก็อาจจะดูไม่มากไม่น้อยนะ แต่สำหรับคนสมัยนั้นที่เพิ่งตัดสินใจเสนอขายตัวเองเลยนะ พร้อมกับที่ดินให้ฟาโรห์เพื่อแลกกับอาหารประทังชีวิต
โห เป็นอะไรที่แบบบีบคั้นสุดๆเลยนะคะ
คำถามใหญ่เลยที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ โยเซฟนะครับ ตอนนั้นเป็นผู้จัดการใหญ่เรื่องเสบียงทั้งหมดเลย
ค่ะ
การที่เขายอมรับข้อเสนอนี้เนี่ยมันคือการฉวยโอกาสหรือเปล่า เอาเปรียบคนที่กำลังลำบากไหม หรือจริง ๆ มันจำเป็น
ประเด็นนี้น่าคิดมากเลยค่ะ เพราะถ้ามองแค่ผิวเผินเนาะ คนต้องยอมเป็นทาสแลกข้าวกินอ่ะ มันก็ดูเหมือนใช่เลยเอาเปรียบชัดๆ
นั่นสิครับ มันเหมือนกับแบบไม่มีทางไปแล้วจริงๆอ่ะ โดนต้อนจนมุม ต้องยอมทิ้งอิสรภาพเพื่อรอด
แต่ถ้าเราลองมองภาพใหญ่กว่านั้นหน่อยนะคะ คือวิกฤตอดอยากเนี่ยมันไม่ได้เป็นปีเดียวนะคะ มันยาวนานหลายปีมาก
อ๋อ ครับครับ
เป้าหมายหลักของคนบริหารจัดการตอนนั้นนะคะ มันไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าวันนี้พรุ่งนี้ แต่มันคือการคุมอาหารที่มีอยู่จำกัดมากๆ
คุมยังไงครับ
ก็คือต้องให้มันกระจายไปถึงคนเยอะที่สุด แล้วก็ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้รอดกันไปยาวๆทั้งภูมิภาคเลย
หมายความว่าการที่รับแลกตั้งแต่เงินสัตว์เลี้ยงมาจนถึงที่ดินกับตัวคนเนี่ย มันเป็นแผนเหรอครับ แผนควบคุมการบริโภค
ก็มองแบบนั้นได้ค่ะ เป็นเหมือนกลไกการบริหารทรัพยากรอย่างหนึ่ง เพื่อไม่ให้คนกักตุน แล้วก็ให้แน่ใจว่าอาหารมันกระจายไปเท่าที่จำเป็นจริงๆ
อือหือ
การแลกที่ดินกับแรงงานอาจจะเป็นแบบขั้นตอนสุดท้ายแล้วเพื่อให้ทุกคนยังมีกิน แล้วก็สำคัญคือมีเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกต่อด้วย
เข้าใจเรื่องการบริหารจัดการแล้วครับ แต่มันก็ยังติดใจตรงที่ว่า ต้องถึงขั้นเป็นทาสเลยเหรอ มันก็ดูแรงอยู่ดีนะครับ
แต่มีจุดหนึ่งในพระคัมภีร์ที่น่าสนใจนะคะ คือคนที่เป็นฝ่ายเริ่มเสนอเงื่อนไขนี้คือประชาชนเองนะ
อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาพูดเองเลยประมาณว่าโปรดซื้อพวกเรากับที่ดินไปเถอะ แลกกับอาหาร เรายอมเป็นทาสฟาโรห์อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ แสดงว่าในมุมเขาตอนนั้นเขามองว่านี่คือทางรอดที่ดีที่สุดแล้ว
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ มันสะท้อนว่าเขาเห็นว่านี่แหละคือทางออก
งั้นมันก็เริ่มจากเหมือนเป็นการตกลงซื้อขายกัน แม้ว่าจะอยู่ใต้สถานการณ์ที่กดดันสุดๆก็ตาม
ใช่ค่ะ แล้วจุดที่แบบน่าทึ่งกว่านั้นอีก คือเงื่อนไขหลังจากเป็นทาสแล้วนี่สิคะ
ยังไงครับ
คือตามปกตินะคะ ขายตัวเป็นทาสที่ดินก็ให้ฟาโรห์ไปแล้ว ตัวเองก็ไม่ควรเหลืออะไรเลยถูกไหมคะ ก็ควรจะทำงานแลกข้าวไปวัน
ครับ ก็น่าจะเป็นแบบนั้น
ๆ แต่สิ่งที่โยเซฟทำคือ 1. ให้เมล็ดพันธุ์กลับไปให้เพาะปลูกบนที่ดินเดิมนั่นแหละที่ตอนนี้เป็นของฟาโรห์ไปแล้วนะ
อือฮึ
แล้วก็ตั้งกฎสำคัญเลยคือพอเก็บเกี่ยวได้ ให้ส่งผลผลิตให้ฟาโรห์แค่1ส่วนใน5ส่วน แค่ 20%อีก 4 ส่วนหรือ 80%ที่เหลือเนี่ย ประชาชนเก็บไว้เองได้หมดเลย
โห
ทั้งเอาไว้กิน ทั้งเก็บไว้ทำพันธุ์ต่อ ซึ่งถ้าเราคิดดูดีๆนะคะ คนสถานะเป็นทาสเนี่ย ได้ส่วนแบ่งผลผลิต 80%นี่มันเยอะแบบไม่น่าเชื่อเลยนะ
เออจริงด้วยครับ พอฟังรายละเอียดตรงเนี้ย ภาพการกดขี่มันจางไปเยอะเลย มันกลายเป็นเหมือนพยายามช่วยให้เขาพอยืนได้ต่อ แม้สถานะจะไม่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ แล้วในพระคัมภีร์ก็บันทึกคำพูดคนหลังจากนั้นไว้อีกนะ เขาบอกโยเซฟเลยว่า ท่านช่วยชีวิตพวกเราไว้ เรายอมเป็นทาสฟาโรห์
แสดงว่าคนในยุคนั้นเขารู้สึกขอบคุณจริง ๆ มองว่าเป็นการช่วยเหลือไม่ใช่การกดขี่
จากบันทึกก็คือแบบนั้นเลยค่ะ เขามองว่าโยเซฟคือผู้ช่วยชีวิต
สรุปแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้มันเปลี่ยนโฉมอียิปต์ไปเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ วิกฤตการณ์อาหารครั้งใหญ่กับการบริหารจัดการของโยเซฟเนี่ยแหละ ที่ทำให้โครงสร้างทั้งสังคม ทั้งเศรษฐกิจของอียิปต์เปลี่ยนไปแบบพลิกฝ่ามือเลย
ครับ ฟาโรห์กลายเป็นเจ้าของที่ดินเกือบทั้งหมด
ค่ะ แล้วประชาชนก็กลายเป็นเหมือนผู้เช่าหรือกึ่งกึ่งทาส
เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ที่ได้ผล แต่ก็ส่งผลระยะยาวมากๆ
ใช่เลยค่ะ อำนาจรวมศูนย์ไปที่ฟาโรห์อย่างแท้จริงเลย ผ่านการจัดการของโยเซฟ
ซึ่งก็เป็นสติปัญญาที่พระเจ้าประทานให้โยเซฟในการรับมือกับวิกฤตครั้งใหญ่นี้ น่าทึ่งจริง ๆ ครับ งั้นถ้าเราประเมินจากการกระทำทั้งหมด ผลลัพธ์สุดท้ายโดยเฉพาะไอ้เรื่อง 20%เนี่ย มันก็อาจจะสรุปได้ง่าย ๆ ว่าเป็นการเอาเปรียบ
ค่ะ มันอาจจะเป็นการจัดการในภาวะวิกฤตที่มันสุดวิสัยจริง ๆ
ที่พยายามหาทางออกให้คนส่วนใหญ่รอดไปได้ แม้ต้องแลกกับสถานะทางสังคมก็ตาม
ใช่ค่ะ เป็นการตัดสินใจที่ซับซ้อนมาก ภายใต้ข้อจำกัดที่มันหนักหนาสาหัสจริง ๆ เพื่อให้คนส่วนใหญ่รอดมากกว่าจะมองว่าเป็นการหาผลประโยชน์ส่วนตัวอย่างเดียว
เรื่องนี้มันก็สะท้อนภาพมาถึงปัจจุบันได้เหมือนกันนะครับ เวลาเกิดวิกฤตใหญ่ ๆ เนี่ย การตัดสินใจของผู้มีอำนาจมันยากเสมอเลย
จริงค่ะ ต้องชั่งน้ำหนักตลอดระหว่างส่วนรวมกับส่วนบุคคล ความอยู่รอดกับสิทธิ์ มันเป็นโจทย์ที่ยากไม่ว่ายุคไหนๆก็เจอเนอะ
ครับ
แต่ในขณะที่คนอียิปต์กำลังลำบากกันขนาดนั้น ภาพตัดมาที่ชาวอิสราเอลในโกเชน กลับตรงข้ามเลย
ใช่ครับ ตรงข้ามชัดเจนมาก
พวกเขากลับได้ที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ แถมลูกหลานก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เยอะมาก ทำไมถึงเน้นความต่างนี้จังเลยคะ
นั่นสิครับก็น่าคิดว่าอาจจะเป็นการเน้นย้ำพระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อวงวานยาโคบหรือเปล่า คือแม้จะอยู่ในต่างแดน แต่พระพรก็ยังตามมา ความเจริญรุ่งเรืองก็ยังมีอยู่ เหมือนเป็นการชี้ไปถึงพันธสัญญาเดิมที่ให้ไว้กับอับราฮัม อิสอัคนะครับ แล้วเวลาก็ผ่านไป ยาโคบหรืออิสราเอลเนี่ยท่านอยู่ในอียิปต์ตั้ง 17 ปีนะ
นานเหมือนกันนะคะ รวมอายุท่านก็ 147 ปี แล้วพอท่านรู้ตัวว่าใกล้จะถึงเวลาแล้ว ก็เรียกโยเซฟมา
ครับ เรียกมาสั่งเสียเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับท่านเลย
ท่านขอให้โยเซฟปฏิญาณแบบจริงจังมาก โดยให้เอามือวางใต้ขาอ่อนของท่านเลย
ครับ ซึ่งเป็นธรรมเนียมการสาบานที่ถือว่าหนักแน่นผูกมัดมากในสมัยนั้น
แล้วคำขอคือ
อย่าฝังท่านไว้ที่อียิปต์เด็ดขาด
ใช่ค่ะ ไม่ฝังในอียิปต์แต่ให้นำร่างกลับไปฝังกับบรรพบุรุษที่คานาอันที่ถ้ำมักเปลา
แผ่นดินแห่งพันธสัญญา แม้จะอยู่ที่อียิปต์แบบสุขสบายนะ แต่ใจยังผูกพันกับคานาอันมาก การได้กลับไปฝังที่นั่น คือการแสดงความหวังว่าพันธสัญญานั้นต้องสำเร็จแน่นอน
บางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ทำไมต้องยึดติดกับที่ฝังศพขนาดนั้น ครอบครัวก็อยู่ดีมีสุขที่อียิปต์แล้วใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ครับ เป็นเหมือนการประกาศความเชื่อครั้งสุดท้ายว่า ท่านและลูกหลานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแผนการใหญ่ ไม่ใช่แค่คนอพยพธรรมดาธรรมดา
โยเซฟก็เข้าใจตรงนี้ดี ก็เลยรับปากและปฏิญาณ
ครับ พอได้คำมั่นจากโยเซฟแล้ว ยาโคบก็กราบลงนมัสการพระเจ้า อาจจะบนเตียงนอนนั่นแหละ เป็นภาพที่สงบมาก แสดงถึงความวางใจจริง ๆ
ตอนนี้เรื่องราวที่เราคุยกันมานะคะ ตั้งแต่ตอนที่เกิดกันดารอาหารหนักๆ จนโยเซฟต้องใช้วิธีการรวบรวมทรัพยากร ทั้งเงิน สัตว์เลี้ยง ที่ดิน ผู้คนให้ฟาโรห์เพื่อช่วยให้ชาวอียิปต์รอด
ครับ แลกกับการเป็นคนของฟาโรห์แล้วก็ตั้งกฎเก็บผลผลิต1 ใน 5
ค่ะ ขณะที่ชาวอิสราเอลในโกเชนกลับทวีมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็มาถึงคำขอสุดท้ายของยาโคบ
ครับ การยืนยันในพันธสัญญาเรื่องแผ่นดินคานาอัน
แล้วผู้ฟังล่ะคะ คิดอย่างไรในเรื่องการจัดการของโยเซฟ และความผูกพันของยาโคบกับแผ่นดินแห่งพันธสัญญานี้ ลองคอมเมนต์มาได้นะคะ และกลับมาติดตามเรื่องราวในพระคัมภีร์กันต่อได้ในรายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep ค่ะ
คิดเห็นอย่างไร หรือติชมรายการมาได้นะครับ รายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep ที่นี่ ที่เดียว